สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ที่สนามฟุตบอลนะครับ วันนี้มาเติมพลังให้นานาครับ ด้วยพลังเอ็มครับ ครับ ก็ทีมงานตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าสนามฟุตบอลครับ เหมือนเดิมครับ เตรียมกิจกรรมกีฬาสีภายในครับ ก็หลายๆคนนะครับ ศิษย์เก่านะครับ ก็ถามว่าช่วงไหนนะครับ แข่งช่วงไหนนะครับ ก็ช่วงวันแข่งนะครับ วันที่ 5 ถึง 9 สิงหาคมนะครับ 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ช่วงต้นเดือนสิงหานะครับ ก็มีอยู่ 3 เครื่องนะครับ เครื่องตัดหญ้าซื้อมาใหม่เลยครับ เครื่องสะพาย 2 เครื่องนี้ซื้อมาใหม่เลยนะครับ เป็นงานแรกนะครับ ประเดิมงานแรกเลย เครื่องเข็นนะครับ ก็ใช้งานมานานพอสมควรแล้วนะครับ นะครับ ร่องรอยของเมื่อวานนะครับ หญ้าก็เริ่มแห้งไปแล้วนะครับ สีก็จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ เครื่องเข็นก็จะไปเร็วหน่อยนะครับ เติมพลังเอ็มให้แล้วก็ลุยกันต่อยาวๆนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สนับสนุนนะครับ ส่งกำลังใจคนทำงานนะครับ แวะเยี่ยมเยียนพบปะ แล้วก็มีของติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ